พี่กุ้ง ขอแป๊บหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง
ครับ
นี่นี่พี่นวลพี่นวลเขาอยู่มหาสารคามแล้วเขาสนใจเรื่องนี้
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ พี่นวลครับที่ที่เป็นคนที่ผมเล่าให้ฟังอ่าเนี่ยนะ
สวัสดีครับพี่นวลด้วยนะครับ
นะครับนี่แหละ ที่เขาทำรีสอร์ท
อ๋อ
แล้วมีสปาด้วยผมก็เลยบอกว่าโปรเจกต์ Wellness Tourism เนี่ยแล้วพี่เขาสนใจ
ได้เลยครับ ที่แรกเกิดแล้วนะครับที่ที่มูนไลท์รีสอร์ทนะครับ
อ่านะครับผม นะครับผมที่ถ้าถ้ามหาสารคามสนใจนะครับ จริง
จริงๆต้องบอกงี้ว่าทั่วประเทศเลยครับ
ๆอืม
ปัจจุบันการท่องเที่ยวต้องบอกว่าเชิงสุขภาพนะครับ เป็นที่ต้องการทั่วประเทศ เพราะประเทศไทยหลังจากที่อาเซียนจับมือกันเนี่ย เขาเปิดเหมือนกับว่าไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว เป็น medical hub
อ๋อติดตามพี่กุ้งอยู่ด้วยใช่ไหมครับผม
อ่าครับ เป็น medical hub แล้วก็เป็นครัวโลก
อ๋อ
เพราะบ้านเราทำอาหารอร่อย
อืม
ทีนี้อย่างหนึ่งตอนนี้ที่โรงแรมทุกที่จะต้องจัดการก็คือเราต้องมีเขาเรียกการบริการทางด้านการแพทย์ มาพักโรงแรมพักรีสอร์ทสามารถที่จะมีเดี๋ยวนี้เขามีสปาไอ้นั่นธรรมดาแล้วนะครับ
มีเขามีเขามีด้วย
อ่า
ที่เขาทำนวดสปาด้วย
สปามี แต่วันนี้ครับคนไม่ต้องการแค่ภายนอกคนต้องการภายใน เพราะปัจจุบันนักท่องเที่ยวมีเบาหวานไขมันความดันเนี่ยเป็นกันทั่วโลก แล้วเขาบินมาเมืองไทยเพื่อต้องการไปไปโรงพยาบาลดีๆ ไปศูนย์ wellness ไปเวชศาสตร์วิถีชีวิต แต่ลองนึกภาพนะครับ ระหว่างไปนอนโรงพยาบาลนะไอ้
ครับ
กลับไปรีสอร์ทสวยๆ
เออนี่แหละพี่พี่เขาบอกว่ารีสอร์ทเขาวิวดีมาก
อ่า รีสอร์ทสวยๆเนี่ยแล้วสามารถทำให้ผลเลือดที่มันเกิน
เออ
เช่นเบาหวานเกินน้ำตาลเกินไขมันเกินความดันเกินเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้วกลับบ้าน กินของอร่อยในรีสอร์ทพักรีสอร์ทอย่างมีความสุข สุดท้ายได้ดูแลตัวเอง นี่คือเหตุผลว่าวันนี้ทำไมกลุ่ม บี ดี เอ็ม เอส นะครับของของกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเขาถึงทำโครงการนี้กับศรีพันวาเขาเอาศูนย์ wellness เอาเวชศาสตร์วิถีชีวิตไปตั้งอยู่ในโรงแรมฮะวันนี้ทำไมมาโอโซนเขาใหญ่เขาจะมีพานาซีแต่ลงทุนไปร้อยล้านเลยนะ
ครับ
อ่าเพื่อยกศูนย์ wellness ไปไว้ที่โรงแรม นักท่องเที่ยวมาใช้บริการก็สามารถที่จะมามาจัดการเรื่องนี้ ปรับสมดุลร่างกาย แต่วันนี้ผมจะบอกว่ายุคนี้ไม่ใช่แล้วครับ ยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคการแพทย์ สามจุดศูนย์ คนต้องการเข้าถึงการมีเขาเรียกว่าอะไรนะ อายุแซงใบหน้า หรือการที่ถอด เอ็น ซี ดี ออกเนี่ยจากมือถือจากเขาเรียกว่า Health at Home เพราะฉะนั้นจาก Health at Home มันจะกลายเป็น Health at Resort Health at Hotel
อืม
Health at Anywhere แล้วใครสามารถทำสิ่งนี้ได้ นั่นหมายความว่าตอนนี้ครับปราสาทสัจธรรมเออหรือว่า Moonlight Resort เนี่ยได้จับมือกับเรานะครับ โดยใช้แพลตฟอร์มศูนย์ภาพออนไลน์เนี่ยมันลิงก์กับปราสาทสัจเออมาลิงก์กับ Moonlight Resort นักท่องเที่ยวที่มาครับสามารถดูวิวสวยๆ ดูปราสาทสัจธรรม แล้วสามารถมีอาหารอร่อยกินในทางกลับกันครับเขาสามารถมีกระบวนการ ที่สามารถทำให้ร่างกายกลับมาสมดุลดึงหมอที่เก่งที่สุดออกมาแล้วจากนั้นครับเบาหวานจะค่อยๆลดลงไขมันความดันจนถอดมันออกไปเหมือนกับปัจจุบันนี้เราสามารถไปที่ออฟไลน์ก็ได้ออนไลน์ได้แต่เราอยู่บนออนไลน์นั่นหมายความว่าเจ้าของรีสอร์ททั่วประเทศเจ้าของโรงแรมทั่วประเทศหรือสปาหรือฟิตเนสใดๆก็ตามที่ต้องการเข้าร่วมโครงการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพติดต่อน้องไอซ์ได้ครับและเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าคุณจะสามารถยกระดับจากโรงแรมธรรมดาเป็นโรงแรมเพื่อการท่องเที่ยวแล้วนักท่องเที่ยวจำนวนมากอยากจะมาพักกับเราได้อย่างไรไปติดตามกัน นะครับโอเคครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับ ครับผมขอบคุณพี่กุ้งมากครับผม นี่นี่นะครับพี่พี่นวลนะครับข้อมูลข้อมูลดีๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับผมพี่พี่กุ้งนะครับเป็นคนทำเรียกว่าเริ่มโปรเจกต์นี้ โอ้ดีใจที่ได้ฟัง อะไรดีๆโอ้ยินดีมากครับพี่นวลครับ อ่าถ้าพี่นวล อ่าแบบเรียกว่ายังไงสนใจข้อมูลนะครับก็ทักมา กันได้นะครับมาคุยกันได้นะครับมาฟังข้อมูลดีๆแบบแบบละเอียดนะครับผมแบบละเอียดแล้วก็หาทางออกร่วมกันนะครับว่าเราจะช่วยเหลืออ่าคนในชุมชนได้ยังไงเราจะ อ่าทำโปรเจกต์นี้ให้ประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับก็คือเราต้องมา อ่าคือคือพูดง่ายๆก็คือเราก็ต้องมีข้อมูลที่จะแบ่งปันร่วมกันนะครับอย่างอย่างทางนู้นอ่าติดปัญหาอะไรเศรษฐกิจเป็นยังไงเราก็จะสามารถ เรียกว่าช่วยเหลือได้นะครับเพราะว่าเราอยู่บนออนไลน์ครับพี่นวล เราอยู่บนออนไลน์อย่างอ่าอย่างเท่าที่ฟังคร่าวๆนะครับอ่าสมมุติถ้า ถ้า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 เราจะเริ่มโปรเจกต์นี้ก็คืออย่างอย่างถ้าเป็นภาครีสอร์ทอ่าเท่าเท่าเท่าที่ผมวางแผนเออหรือพี่กุ้งวางแผนไว้นะครับก็คือ อ่าอย่างภาครีสอร์ทหรือว่าโรงแรมใช่ไหมอ่าโอ้สนใจนานแล้วครับผมโอ้ดีเลยครับพี่ คืออย่างถ้าเป็นภาคโรงแรมหรือรีสอร์ทเขาจะมีอย่างจองโรงแรมผ่าน Agoda อะไรพวกเนี้ยแล้วถ้าต่างประเทศนักท่องเที่ยวที่จะบินมาเที่ยวประเทศไทยเขาก็จะต้อง จองโรงแรมหรือว่าจองอะไรอ่าแล้วเหมือนว่าเราจะทำเหมือนว่าอ่ะสมมุติถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวรีสอร์ทพี่นวล ปุ๊บอ่าด้วย อ่าเริ่มต้นด้วยเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วมันมีแพ็กเกจที่เขาสามารถดูแลสุขภาพได้ด้วย อ่าเขามาพักเขามีสุขภาพที่ดี เขาสามารถ อ่ากลับไปแล้วสุขภาพที่ดีเหมือนว่าเป็นเป็นสิ่งที่แถมเข้าไป อันเนี้ยมันมันเลยเป็นอะไรที่เป็นแนวคิดที่พี่กุ้ง เริ่มแล้วมาเริ่มที่พัทยานี้เป็นเป็นเป็นที่แรกแล้ว กำลังมองหาอย่าบอกไปอย่าไปบอกใครนะพี่นวลนะอย่าไปบอกใครนะ เออหมายถึง ต้องบอกเยอะๆถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ ก็คือ เราหมายถึงอย่าอย่าให้คนตัวใหญ่เขารู้เออ ถ้าเราคุยเรื่องเนี้ย แบบร่วมกันแล้วหาทางออกร่วมกันได้แล้วครับพี่นวล เราจะแถลงข่าวอะไรแบบเนี้ยเราสามารถทำได้เพราะว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ อ่าคนตัวใหญ่เขากำลังทำอยู่ แต่เขายังทำ ecosystem ไม่เสร็จพี่นวลแต่ของเรามีทุกอย่างแล้ว เพราะว่าเราอยู่บนออนไลน์ อันเนี้ยมีระบบหลังบ้านมีทุกอย่างมีงานวิจัยทุกอย่างรองรับหมดนะครับ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่เอาตัวเข้ามาฟังข้อมูลนะครับ มาฟังข้อมูลถ้าเห็นมันเป็นประโยชน์เฮ้ยสามารถทำให้เราอ่าเรียกว่ายังไงปลดล็อกสุขภาพของเราด้วย แล้วก็เพิ่มอ่าเรียกว่ายังไงให้กับคนในชุมชนของเราก็คือเพิ่มโอกาส อย่างอย่างพ่อค้าแม่ค้าตาสีตาสาทั่วไปก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมตรงจุดนี้ได้ เพราะว่าเราไม่ต้องมีใบประกอบอ่าวิชาชีพ ไม่ต้องมีใบประกอบโรคศิลป์นึกออกไหมเราสามารถทำได้เพราะเราคืออ่า wellness ศูนย์ tele wellness ก็คือใช้การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม บวกกับวิทยาศาสตร์งานวิจัยต่างๆ สารอาหารเกรดยาทุกๆอย่างที่อยู่ในระบบหลังบ้าน ซึ่งพี่นวลสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของถือครองอ่ามีส่วนร่วมตรงจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถส่งต่อให้กับนักท่องเที่ยวคนในชุมชนทุกๆคนได้ แล้วเป็นเปรียบเสมือนการอ่าเปิดโอกาสให้รีสอร์ทของเราเป็นได้ได้เป็นที่รู้จักอ่าเปิดโอกาสให้คนในชุมชนของเราได้มีการเรียกว่ายังไง การเพิ่มรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองอะไรแบบเนี้ย แล้วที่มันสำคัญก็คือที่ผมที่ผมเรียกว่าภูมิใจมากก็คือเราได้ช่วยเหลือคนทุกๆคนที่เขาเห็นมองหาโอกาส อันนี้แหละ พี่นวลที่ผมผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มันภูมิใจอ่ะ จริงนะครับ มันภูมิใจมากนะครับ ภูมิใจที่เราได้ช่วยช่วยเหลือทุกๆคนนะครับผมได้ช่วยเหลือทุกๆคนนะครับ